สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยครับกับรายการคณิตง่ายๆ by ครูวัฒน์นะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการท่องสูตรคูณแม่เก้าด้วยมือของเรา นะครับท่องสูตรคูณแม่เก้าด้วยมือของเรานะครับอยากรู้หรือยังว่ามันทำยังไงถ้าอยากรู้กันแล้วไปชมกันเลยครับ ครับอันดับแรกนะครับให้นักเรียนนะครับหันฝ่ามือเข้ามาหาหน้าตัวเองแบบนี้นะครับตั้งขึ้นมาตามเลยนะครับตั้งขึ้นมาตามเลยนะครับเวลาเราจะท่องแบบปกติก็คือ 9 1 เป็น 9 9 2 18 ดูยังไงนะครับถ้าเรา บอกว่า 1 เราก็พับนิ้วที่ 1 ลงไปนะครับไล่จากซ้ายไปขวาถ้าเราบอก 92 นะครับคำว่า 2 เราก็พับนิ้วที่ 2 93 ก็พับนิ้วที่ 3 ลงไปนะครับผลลัพธ์มันก็อยู่ในมือเราเหมือนเดิมนะครับดูให้ดีนะครับเริ่มเลยนะครับ 9 1 เป็น 9 นี่ครับนิ้วมือของเราจะเหลือ 9 นิ้วนะครับต่อไป 92 นะครับเอานิ้วแรกขึ้นนิ้วที่ 2 ลงมาครับ 9 2 18 เห็นไหมครับฝั่งซ้ายเราเหลือ 1 นิ้ว ฝั่งขวาเราเหลือ 8 นิ้วนะครับ 92 เป็น 18 93 ครับพับนิ้วที่ 3 ลงมาครับฝั่งซ้ายเราเหลือ 2 ฝั่งขวาเราเหลือ 7 นั้น 93 27 นะครับ 94 36 นะครับ 95 45 นะครับ 96 54 97 63 98 72 99 81 เห็นไหมครับ90 เป็น 90 นะฝั่งซ้ายเราเหลือ 9 ฝั่งขวาเราไม่มีนะครับต่อไป 91 นะครับย้อนกลับไปที่ตัวแรกใหม่ จำ 90 ตัวเมื่อกี้นะครับบวกไปอีก 9 ก็เป็น 99 92 ก็พับนิ้วที่ 2 ลงไปครับก็กลายเป็น 1 นิ้วที่พับลงก็เป็นเลข 0 ส่วนฝั่งขวาอีก 8 ก็เป็นเลข 8 นั้น 92 ก็เป็น 108 นะครับตามลำดับเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการท่องสูตรคูณแม่เก้าด้วยมือของเรา เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวนะครับบอกแล้วคณิตง่ายนิดเดียวตามสไตล์ครูวัฒน์นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ครูวัฒน์ด้วยนะครับแล้วครูวัฒน์จะมาบอกเทคนิคดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับ EP 3 การท่องสูตรคูณแม่เก้าด้วยนิ้วมือวันนี้นะครับก็ต้องเอาไว้เพียงแค่นี้หวังว่านักเรียนนะครับจะนำไปฝึกฝนและใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ครูวัฒน์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม